เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ การติดตามข้อมูลข่าวสาร ฝนตกน้ำท่วมพายุเข้า อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็เลยแนะนำประชาชนครับให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert เตือนก่อนรู้เร็วป้องกันไวก่อนภัยมา ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับ เมื่อดาวน์โหลดแล้วกดเข้าไปในแอป ก็จะให้เลือกจังหวัดที่จะให้แจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารสาธารณภัย สาม จังหวัด หากใน สาม จังหวัดนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมพายุเข้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนมาในมือถือของเราทันที และระบบก็จะแชร์ location นะครับว่าเราอยู่จุดไหน อำเภอไหนจังหวัดไหน เพื่อจะมีการรายงานสภาพอากาศและปริมาณฝุ่นแบบเรียลไทม์ด้วย ในแอปนี้ก็ยังมีข้อมูลข่าวสารอีกมากมายนะครับ กดไปที่แผนที่เนี่ยแผนที่ประเทศไทยก็จะแสดงแถบสีพื้นที่เสี่ยง อย่างตอนนี้เป็นสีส้มก็มีความเสี่ยงจะเกิดฝนตกหนักนี่นะครับ กดไปที่กระดิ่งก็จะเป็นการแจ้งเตือนข้อมูลสาธารณภัย แล้วก็มีข้อมูลครับว่าจุดไหนมีฝนตกมากฝนตกน้อยก็บอกด้วยนะครับ และก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และที่สำคัญครับก็มีเบอร์สายด่วนหน่วยงานต่างๆครับ ที่เวลาเราเกิดสาธารณภัยต่างๆแล้ว เราสามารถที่จะโทรไปขอความช่วยเหลือได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับโหลดแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert เตือนก่อนรู้เร็ว ป้องกันไวก่อนภัยมาครับ